ตอนนี้กำลังไปจิมครับ ไปฟิตเนสนะ เฮ้ย แต่รถมีน้ำมันปะเนี่ย
มีพอ
อ้าวนี่มาทำอะไรครับเนี่ย
เติมน้ำมันครับ
ไปต่อไปต่อ เมื่อกี้น้ำมันหมด แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เติมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าฟิตเนสเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีทิปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ บางทีคุณอาจจะรู้สึก ขี้เกียจ อยากนอนอยู่บ้านดูทีวี ออกไปข้างนอกกับเพื่อนมากกว่านะครับ แต่ว่าผมอยากให้คุณคิดเสมอว่า เรามาฟิตเนสเนี่ย เรามาทำเพื่อตัวเองนะครับ เราอยากให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น เราไม่อยาก มีหุ่นที่ไม่ดีแล้ว ใช้ตรงนี้แหละครับ เป็นแรงผลักดัน ตัวคุณให้ มาฟิตเนสเป็นประจำ กินอาหารที่มีประโยชน์อยู่ตลอด โอเคครับ วันนี้ผมก็มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าฟิตเนสก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำหน้าอกกับแขนหลังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอผมกลับบ้านละ ผมจะกินอะไร มีน้ำมันใช่ไหมเนี่ย มีนะ เรามาซื้อไข่ก่อน ตอนนี้โยเกิร์ตมันลดอยู่นะครับ ก็ว่าจะเอาโยเกิร์ตไปกินด้วย อันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะครับ จะมีโปรตีน 11 กรัมนะครับ แล้วก็คาร์โบไฮเดรต 19 กรัม มี fat แค่ 3 กรัมครับ ไหนๆก็มาแล้ว อันนี้มันก็ลดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นอกไก่นะครับ กินอย่างนี้ก็จะดีนะครับ มันจะ มีไขมันน้อยนะครับ เอาไปสักอันหนึ่ง ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ผมกินโปรตีนเชคไปแล้ว ถ้าคุณอยากดูว่าทำยังไงก็ ลองไปกดหาดูในช่องของผมนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาโชว์ว่า จะทำอาหารกินง่ายๆยังไง หลังจากกินโปรตีนเชคไปแล้ว 30 นาที ก็ ผมจะใช้ เป็นสเปรย์นี้นะครับ มันคล้ายๆน้ำมัน แต่ว่า มันจะไม่มี แคลอรี่นะครับ ก็ตอนนี้กระทะก็ร้อนได้ที่แล้ว ผมก็ตอกไข่ใส่ไปเลย ผมจะกิน 3 ใบนะครับ ไข่ ก็ ใส่เกลือหน่อยนึง แล้วก็ใส่พริกไทย ให้มันเผ็ดหน่อย โอเค ผมก็จะทำอย่างเนี้ยอีก2ใบนะครับ โอเค